สองสวนเลยไม่ได้ลับคมทีนะ นี่ไม่ไก่คมแต่ได้เลย แต่นี่วันนี้ของตัวเอง ลอง
ทีเดียวขาดเลยนะ
ลายนี้รูปหัวใจ คมหรอยเลย
โอเคไหมลุง
มาดิ หน้าตาลาย ไม่ใช่รูปหัวใจเลย มันรูปไอ้นู่นเลย วาฬ <laughs> นี่ยังคมหรอยเลยครับ วันที่ 3 เนี่ยไม่ลับคมที ตัวนี้หรอยจริงครับ แนะนำเลย Heavy Duty ซามูไรกรีด